เอาละครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะครับคลิปนี้เราก็กลับมาอยู่ในเกม Skylander อีกเหมือนเดิมนะครับช่วงนี้ติดงอมแงมเลยเกมนี้นะครับคลิปนี้นะครับลุงก็จะพามาดูตัวละครที่มีชื่อว่า Eruptor นั่นเองนะครับ Eruptor เนาะ จะเป็นตัวละคร ตัวนี้นะครับ Eruptor ตัวนี้จะเป็นโกเลมโกเลมลาวาเนาะลุงขอเรียกเขาว่าโกเลมลาวาแล้วกันนะครับเขาเป็นธาตุไฟนะแล้วก็เป็นสายแท้งนะครับเป็นสายแท้งโดยกำเนิดของทีมธาตุไฟนั่นเองนะครับโดยทีมธาตุไฟเนี่ยลุงมีตอนนี้นะครับก็มีหลายตัวเนาะเกือบจะครบแล้วนะครับแต่แท้งที่ดีที่สุดณตอนนี้ของลุงนะครับก็คงหนีไม่พ้น Eruptor นั่นเองนะครับข้อดีเขามีอะไรบ้างแล้ว skill เขาทำอะไรกันบ้างนะครับ skill เขาทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเนาะก็ตอนนี้นะครับลุงคิดว่าเขาเป็นแท้งที่ดีที่สุดสำหรับสายไฟเพราะอะไรเพราะว่าเขาสามารถโจมตีได้ท่านผู้ชมเขาโจมตีได้ด้วยแล้วก็แท้งได้ด้วยภายในตัวเขาเองเนี่ยเขาสามารถโจมตีได้แล้วก็แท้งได้นะครับอย่างเช่นแท้งตัวนี้นะเป็นแท้งระดับสีม่วงนะครับโดยที่ skill ของเขาไม่ค่อยโจมตีได้รุนแรงสักเท่าไหร่นะครับแต่เขาเป็นสายแท้งโดยกำเนิดนะเขาก็เลยจะมีพวก skill tank อะไรพวกนี้ นะครับเลยทำให้ damage ไม่ค่อยสูงสักเท่าไหร่เนาะจะดีไปที่เรื่องแท้งซะมากกว่านะครับลุงก็เลยไม่ได้เลือกปั้นเขาปั้นนะ นะครับลุงก็เลยมาเลือกปั้น Eruptor แทนเพราะว่า Eruptor เนี่ย skill ของเขานะครับสามารถโจมตีได้นะท่านผู้ชมเห็นไหมทำ damage อยู่ หนึ่งร้อยสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับใส่ศัตรูหนึ่งตัวแล้วก็มีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทำให้อัตราต้านเอฟเฟกต์ลดลงด้วยนะครับแล้วเมื่อเขาใช้ skill แรกเนี่ยเขาจะทำให้ตัวเองเนี่ยยั่วยุศัตรูด้วยนะครับเป็น skill ยั่วยุนั่นแหละนะเออแล้วก็เป็น skill ที่โจมตีได้รุนแรงด้วยนะครับข้อดีของ Eruptor อีกอย่างหนึ่งก็คือท่าแรกของเขานะครับท่านี้ เมื่ออัพที่เลเวลเจ็ดแล้วท่านผู้ชมสังเกตนะ mana ที่ใช้ใช้เพียงแค่หนึ่งเท่านั้นผู้ชมเนาะใช้ mana เพียงแค่หนึ่งเท่านั้นเองท่านผู้ชมเวลา cooldown เนี่ยสอง turn เท่านั้นเองนะครับแล้วก็ลดความอึดลงไปได้ถึงลบสองด้วยกันท่านผู้ชมเป็นอะไรที่ดีมากๆสำหรับ skill นี้นะครับเป็น skill ที่ทำให้ อัตราต้านเอฟเฟกต์ของฝั่งตรงข้ามเนี่ยลดลงด้วยแล้วก็ทำ damage ได้ด้วยนะครับแล้วก็ยั่วยุด้วยเนาะที่สำคัญคือใช้ mana น้อยมากๆท่านผู้ชมสามารถใช้ได้ต่อเนื่องมากๆเลยสำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็มาดู skill ที่สองอันนี้จะเป็น skill หมู่ท่านผู้ชมจะเป็น skill หมู่ของเขานะครับอันนี้ทำ damage สูงถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะเป็น skill หมู่ที่ช่วย ทำให้เอ่อ wave หรือว่าศัตรูภายในทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยลดเกราะได้เป็นอย่างดีเลยนะครับเพราะว่าเขาลดความอึดลงถึงสองท่านผู้ชมแล้วเวลา cooldown ก็อยู่ที่สองนะครับ mana ที่ใช้ก็ไม่เยอะแค่สองเท่านั้นเองท่านผู้ชมนี่เป็นไงล่ะนะครับเขาเป็นแท้งที่มีดีทางด้านสายโจมตีอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือการใส่อาวุธได้สองข้างท่านผู้ชมแต่ว่ายังไงซะ Eruptor เขาก็เป็นสายแท้งใช่ไหมท่านผู้ชมเรื่องการทำ damage เนี่ยเขาอาจจะทำได้ไม่สูงเท่ากับสายโจมตีโดยตรงเนาะแต่ลุงกำลังจะลบจุดด้อยของเขาเนาะซึ่ง จะด้อยในด้านการทำ damage นะครับลุงกำลังไล่ทำของให้เขาโจมตีได้เทียบเท่ากับสายโจมตีภายในทีมนะครับจะทำให้เขาเนี่ยเป็นแท้งที่สามารถโจมตีได้ไม่เป็นรองสายโจมตีในทีมนั่นเองนะครับโดยการหา rune ที่มีค่า Attack นะครับแล้วก็พวกอัตราคริ crit damage อะไรพวกนี้ในระดับสีส้มนะครับกำลังใส่ให้เขาอยู่นะครับแต่บางบางอันบางอันต้องบอกก่อนว่าบางอันยังยังได้เอฟเฟกไม่ต้องการนะครับแต่คือเอาค่า Attack ไปก่อนทำให้เขาได้โจมตีแรงๆนะครับเนี่ยอย่างเช่นอันเนี้ยอันนี้จะเป็น Defense แล้วก็จะมีค่า Attack เสริมขึ้นมานะครับแล้วก็ Damage Crit เนาะลุงก็หาใส่เท่าที่ใส่ได้อยู่ตอนนี้นะครับนี่อันนี้ก็จะมีพวก Attack นิดหน่อยแล้วก็ Damage Crit แต่พอตีบวกแล้วมันไม่ไปลงตรงเนี้ยเดี๋ยวลุงค่อยหาชิ้นใหม่มาใส่นะครับเพราะว่าสีส้มมีสำรองไว้แล้วเนาะ นี่อย่างเช่นอันเนี้ยเห็นไหมอัตราคริขึ้นมา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ damage crit อะไรแบบเนี้ยยัง op ไม่ลงนะครับเดี๋ยวค่อย op สูงๆก่อนเนาะลุงกำลังแก้ปัญหาในเรื่องจุดด้อยของเขาที่การทำ damage ไม่สูงเท่าสายโจมตีไม่ได้นะครับลุงกำลังแก้ปัญหาในจุดนี้อยู่นะครับ โอเคเดี๋ยวเราพามาดูอะไรอีกนิดนึงนะครับอันนี้คือเป็นร่างสุดยอดของเขาแล้วนะท่านผู้ชม เมื่อ status ของเขานะครับเป็นหกดาวม่วงแล้วเขาจะเปลี่ยนร่างใช่ไหมใส่เกราะเท่ขึ้นมาเลยนี่ลุงชอบมากเวลาเขาใส่เกราะนะครับแล้วก็เป็นหกดาวม่วงบวกห้าเมื่อไหร่นะครับดูค่า status พื้นฐานของเขานะเขาก็จะมี Attack สูงถึงเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดอัตราคริอยู่ที่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแม่นยำนะครับ หนึ่งร้อยสิบสองเปอร์เซ็นต์ ท่านผู้ชมนี่ถือว่าสูงอยู่พอสมควรนะครับเดี๋ยวลุงจะหาของแม่นยำเพิ่มให้เขาอีกนิดนึงให้เป็นสักหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับถ้าเกิดว่าเจอ option แม่นยำนะแล้วก็ จะพามาดูที่ skill นะครับในขั้นแรกเนี่ยก่อนจะปลดพวก limit หรือว่า up skill ต่างๆเนาะการทำ damage เขาก็ยังน้อยอยู่ยังไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่นะครับอย่างเช่น skill สองเนี่ยก็ทำ damage อยู่ที่ห้าสิบห้านะเมื่อร่างเดิมๆเขานะครับ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ skill เนี้ยจะเป็นการเพิ่มเพิ่มค่า defense ขึ้นมาทันทีเลยตอนเริ่ม turn เนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับขั้นแรกแล้วถ้าเกิดว่าเขาอยู่ในสถานะโล่แตกนะครับหรือว่าร่างแหลกอะไรแบบเนี้ยนะครับเขาจะสร้างโล่ เอช พี ขึ้นมาด้วยนะครับทำให้เขาเนี่ยยืนแล้วก็ถึกได้นานขึ้นนั่นเองนะครับแล้วเมื่อเขาแปลงร่างแล้วนะครับเป็นหกดาวม่วงแล้วนะ skill ของเขาจะเพิ่มเติมขึ้นมานะครับการทำ damage เนี่ยก็จะทำสูงถึง หนึ่งร้อยสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้อัตราต้านเอฟเฟกต์เนี่ยลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ยั่วยุเป็นสอง turn ด้วยนะครับประมาณนี้เลยส่วน skill เนี่ยทำ damage เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ใส่ศัตรูทั้งหมดแล้วก็มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ Attack นะครับลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสาม turn ด้วยกันนะครับ แล้วก็ skill นี้นะครับนี่จะเพิ่ม Defense จาก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะเมื่อตอนร่างแรกของเขาเนาะเพิ่มแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันเนี้ย เขาจะเพิ่มเติมมาเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับค่า Defense เนี่ยทำให้เขาถึกมากๆนั่นเองท่านผู้ชมแล้วก็สร้างโล่เนี่ยจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ ไหมถ้าจำไม่ผิดเมื่อกี้นะครับก็จะเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดเลยนะครับเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยท่านผู้ชมเป็นตัวแท้งที่สามารถโจมตีได้ไม่แพ้ใครนะครับก็เดี๋ยวมาปลุกพลังนิดนึงนะครับมา ดูซิว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ Eruptor ของลุงเป็นหกดาวม่วงแล้วนะครับ skill นี้นะครับก็จะอัปเดตจากการทำ damage ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมเป็น skill หมู่นะครับ mana ที่ใช้สามนะ แล้วก็จะกลายมาเป็นอันนี้นะครับ damage หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ใส่ศัตรูทั้งหมดนะครับแล้วก็จะได้ โอกาสโจมตีเนี่ย จะได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลด Attack ของฝั่งตรงข้ามลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับนี่เป็นหกดาวม่วงแล้วเปลี่ยนร่างแล้วเท่มากมายท่านผู้ชมปึ๊บเป็นไงนี่เป็นไง Eruptor ลุงใส่เกราะแล้วอย่างเท่เลยนะครับ skill ตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ defense เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ โล่ก็ไปเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับท่าสองนี่ก็ใช้ mana ลดลงนะเหลือแค่สองนะครับอัพเข้าสูตรแล้วที่เลเวลเจ็ด ท่าแรกก็ใช้ mana หนึ่งนี่ เป็นไงเท่มากท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราไป test กันใน map ดีกว่าว่า Eruptor เนี่ย โจมตีได้ไม่แพ้ใครเหมือนกันนะครับ อ่ะแต่ตอนนี้รับตังก่อนตังเต็มแล้วนี่หว่า เงินเต็มรับก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปลอง test map กัน มาที่ระดับยากนะครับ หนึ่งขีดเจ็ด เลยท่านผู้ชมด่านบอสนี่ มา Eruptor ลูกพ่อไปลุยหน่อย เอาละครับเข้ามาแล้วเดี๋ยวจะให้ดู damage Eruptor ก่อนนะปึ๊บอ่ะ แฟดวิงโจมตีไปก่อนเลยนี่ท่าแรกใช้ mana แค่หนึ่งท่านผู้ชมปึ๊บ โจมตีใส่ตัวนี้ไปก่อนเลยปั๊บนี่ติดยั่วยุแล้วก็เพิ่มโล่ให้ตัวเองด้วยนะครับเป็นไง แล้วก็ท่าสองนะครับโจมตีหมู่ปึ๊บเขาให้แปดร้อยกว่านะครับแปดร้อยกว่านี่ถือว่าไม่เลวนะท่านผู้ชมถือว่าไม่เลวนะ โอเค งั้นเดี๋ยวผมปล่อย auto ไปเลยดีกว่าจะได้รวดเร็วนะครับแล้วก็สังเกตที่ Eruptor นะนี่ สองพันสามร้อย ท่านผู้ชมติดคีสองพันสามร้อย นะท่าแรกนะครับท่าแรกใช้ ใช้ออกไปแล้วติด critical สองพันสามร้อย นะครับ นี่เห็นไหมเออบางตัว critical สองพันเก้าร้อย นะครับแต่อันเนี้ย สองพันสามร้อย ถือว่าไม่น่าเกลียดท่านผู้ชมเป็นแท้งสายโจมตีที่ไม่น่าเกลียดนะครับนี่มาดูกับบอสดีกว่าถึงบอสแล้วปั๊มเขาให้ หนึ่งพันสามร้อย เป็นไงท่านผู้ชมติด critical หนึ่งพันสามร้อย นะเป็นแท้งนะครับมอ เป็นลูกรักของลุงเลยก็ว่าได้นะครับนี่ หนึ่งพันสามร้อย เหมือนกันไม่ติด cri นะ แล้วตอนนี้เขาก็ยั่วยุบอสอยู่นะครับดูท่านผู้ชมเห็นไหมติดสถานะโล่แตกปุ๊บเขาใส่โล่ตรงนี้ขึ้นให้ทันทีเลยท่านผู้ชมนี่ นี่แล้วก็โจมตีนะครับ attack ฝั่งตรงข้ามลดด้วยนะเห็นไหมท่านผู้ชมมีเอฟเฟกต์ลด attack ติดไปด้วยนะครับบอสเนี่ย นี่เห็นไหมให้มาดู status นี่ลด Attack รวม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะนี่สาม turn ด้วยกันท่านผู้ชม Attack บอสเหลือเท่าไหร่เนี่ยเหลือพันหนึ่งนิดๆเหรอ ต้องลบก่อนประมาณนี้นะครับนี่ประมาณนี้เลยโอเค เป็นแท้งที่ดีอีกตัวหนึ่งนะท่านผู้ชมถ้าเกิดว่าใครปั้นตัวนี้อยู่นะครับหรือว่าใครจะเลือกปั้นทีมไฟแล้วไม่รู้ว่าจะเอาตัวไหนลงทีมนะครับลุงก็ ลุงก็แนะนำตัวนี้เป็นตัวเลือกอีกหนึ่งตัวแล้วกันนะครับ Eruptor เนาะ ไปกันใกล้จบแล้วท่านผู้ชมไม่น่าจะเกินสิบห้า turn นะน่าจะจบบอสตัวนี้นะครับ เป็นไงท่านผู้ชมเขาถึกด้วยนะเลือดยังไม่ลดเท่าไหร่เลยเนาะลดไปนิดนึงเดี๋ยวแฟดวิงก็ฮิลขึ้นมานะครับก็เดี๋ยวเลือดเต็มอีกแล้ว นี่ทั้งถึกทั้งโจมตีได้นะครับท่านผู้ชมตัวนี้ลุงขออวยนิดนึงนะครับลูกรักลุงเอง <laughs> นี่พันสองเรียบร้อยนะครับบอสจบไปแล้วนะครับ จบแล้วท่านผู้ชมเป็นไงหกดาวม่วงอย่างเท่เลย Eruptor ลูกพ่อเอาละครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็มารีวิวแล้วก็มาแนะนำตัวละคร Eruptor เนาะเป็นแท้งสายโจมตีที่สารพัดประโยชน์จริงๆนะครับโดยเฉพาะ skill ของเขาเนาะใช้ mana น้อยแล้วก็สามารถตัวเขาเองเนี่ยก็สามารถยั่วยุศัตรูด้วยโจมตีได้ด้วยนะครับแล้วก็เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็น two in one แล้วกันเนาะ two in one ในหนึ่งเดียวนะครับแท้งสายโจมตีตัวนี้นะครับไม่เป็นรองใครเหมือนกันนะครับโอเคคลิปนี้ลุงก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะเอาไว้เจอกันคลิปต่อๆไปนะครับว่าจะมาทำอะไรนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลุงด้วยนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ